นี่เป็น ภาพสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เห็นกันก็ลาก่อนนะครับวันสุดท้ายร้านหนังสือการ์ตูนที่เดอะมอลล์บางกะปิจะปิดตัวลงของเริ่มทยอยเอาออกแล้วผมมาก็พื้นที่โล่งแล้วนะครับตอนนี้มีแค่บางสำนักพิมพ์ที่ยังไม่ได้เก็บหนังสือคืนนี่ฮะมี2ล็อกที่เอาออกร้านหนังสือการ์ตูนที่เปิดมากว่า27ปีนะ หนังสือการ์ตูน สำนักพิมพ์นี้นะครับบงกชยังไม่ได้เก็บนะครับ หนังสือเพลงอมตะ เพื่อชีวิต ไดโนเสาร์ นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนมา กันเยอะเลยนะครับเพื่อที่จะมาซื้อกันเป็นครั้งสุดท้าย มาซื้อกันเป็นครั้งสุดท้าย นะครับผมมาเดินวันสุดท้ายกันนะครับก่อนที่จะไม่มีละตรงนี้ จบแล้วครับ ร้าน ในตำนานนะครับโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจากลากันตรงนี้ กับร้านป่าการ์ตูนนะครับเดี๋ยวไว้ ถ้ายังไงมีคอนเทนต์อย่างอื่นนะครับก็จะมา นำเสนอให้ทุกๆคนได้ชมกันอีก แน่นอน